บ้านสวนอ๋อม อรรคพันธ์หลังไม่เหมือนเดิม บ้านสวนอ๋อม อรรคพันธ์หลังถูกเปิดเรื่องไม่สบายหนัก หลังจากที่ปัจจุบันนั้นหลายๆคนก็ห่วงเขาคนนี้อย่างเยอะมาก สำหรับอ๋อม อรรคพันธ์ไม่สบายหนักเข้าโรงพยาบาล นอนรักษาตัวอยู่ร่วมเดือน จนต้องเปลี่ยนตัวกระทันหัน และคนใกล้ชิดเผยว่าอ๋อม อรรคพันธ์รักษาตัวร่วมเดือน ด้วยโรคเกี่ยวกับเดินหายใจ ขอพักการทำงานเพื่อสุขภาพ จึงทำให้ถอนตัวจากละครทั้งหมดที่รับไว้ และขอพักงานละครชั่วคราว จนกว่าจะดีขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเอกดังอ๋อม อรรคพันธ์ได้โพสต์รูปในวันเกิดตัวเอง โดยมีเพื่อนๆในวงการ และแฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิด และขอให้กลับมาแข็งแรงในเร็ววัน เป็นจำนวนมาก โดยคนใกล้ตัวอ๋อม อรรคพันธ์ออกมาชี้แจงว่าอ๋อม อรรคพันธ์เข้ารับการรักษาตัวจากโรงพยาบาลได้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้ว โดยโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ล่าสุดโมอามีนาเผยว่ากับพี่อ๋อมไม่ได้เจอกันค่ะ แต่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมอยู่ มีการนัดแนะกันแล้วว่าจะไปเยี่ยม แต่คือทุกอย่างเราให้เกียรติกัน คนไม่สบาย ถ้าเขาอยาก ไพรเวท เราก็จะให้เขา ไพรเวท เราเข้าใจ อาการคนเจ็บป่วย เข้าใจสภาพจิตใจพี่อ๋อมดี แต่สิ่งที่บอกได้คือพี่อ๋อมสู้มากจริงๆ วันนี้พี่อ๋อมก็ผ่าตัดตอน สิบเอ็ดโมง ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ก้อนเนื้อขึ้นตรงกล้ามเนื้อหัวใจดี เป็นการผ่าตัดเพื่อแหวกช่วงอก ก้อนเนื้อประมาณ สิบ ซอมอนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้พี่เขาอึดอัด หายใจไม่ค่อยออก ส่วนปอดที่รามไปสองจุดเล็กๆ หมอจะเช็คเนื้ออีกทีหนึ่งว่าเป็นอะไร ยังไงต่อไป แต่ตอนนี้น่าจะผ่าตัดอยู่ค่ะ ใช่มะเร็งปอดแบบที่มีข่าวออกมาใช่ไหม ไม่ค่ะ ตรงหัวใจเลยค่ะ ซึ่งโมก็ไม่แน่ใจว่าหมอเรียกว่าอะไร เป็นมะเร็งอะไรสักอย่างที่หัวใจ ว่าพี่อ๋อมสู้มากๆ แกให้คิวโมมาระยะหนึ่งแล้ว แกก็สู้มากๆ เราก็บอกเลยนะว่ารับโทรศัพท์ให้บ่อยแล้วกัน เพราะจะโทรไปหาบ่อยหน่อย เขาก็รับรู้ ยังพูดคุยได้ปกติ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะไปหาพี่อ๋อม ที่ผ่านมาเราคุยกันในโทรศัพท์อย่างเดียว ไม่ได้เจอกันค่ะ เมื่อวานก็คุยกับเขา บอกว่าเดี๋ยวไปเยี่ยมนะ เขาก็บอกว่ามาดีมาดี มากวนประสาทเราหน่อย เขาคงเหงาแหละค่ะ อย่างที่บอก อรรคพันธ์สู้มาก โมว่าทุกคนส่งกำลังใจให้พี่อ๋อม คือดีที่สุดแล้วค่ะ หนึ่งพี่เขาเป็นคนสู้ และเขาคงอยากได้กำลังใจจากแฟนๆละคร เอฟ ซี พี่เขาทุกคน เรา support เต็มที่ไม่ต้องห่วง มีนา support คุณอ๋อม อรรคพันธ์ดีอยู่แล้ว ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานแค่ไหน ตามโดสของคีโมที่คุณหมอกำหนดไว้ เลยว่าหลังผ่าออกมาแล้วต้องคีโมกี่ครั้ง ให้คีโมก่อนผ่ามา ห้าหก ครั้งแล้ว ก็นัดผ่า เพราะก่อนหน้านี้ สิบสอง สม แล้วก็ลดลงมาเหลือ สิบ สม แล้วจากให้คีโมไป ให้กำลังใจพี่อ๋อมด้วยนะคะทุกคน ให้พี่สู้ๆ